สวัสดีค่ะ หญิงพิชญ์พาเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะ หญิงพิชญ์มาอยู่ที่น้ำตกชันตาเถร จังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่เที่ยวที่ใกล้บ้านมากๆเลยค่ะ แต่ไม่ได้มาเลย ก็เพื่อนๆนะคะ ถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยค่ะ เส้นทางมาน้ำตกชันตาเถรก็จะมาทางเดียวกับที่จะไป ไปไหนนะ ไปสวนสัตว์เขาเขียวเนาะ แต่ว่ามันจะมีแยกบอกมานะคะ ว่าอ่าให้เลี้ยวซ้ายมาทางน้ำตกชันตาเถร หรือมาทางวัดเขาไม้แดงค่ะ ก็มันจะมีป้ายบอกมาน้ำตกชันตาเถรเป็นระยะระยะนะคะ หรือใครจะปักหมุด จี พี เอส มาเลยก็ได้ค่ะ ตรงนี้มันก็จะพาเข้ามาได้เลย พอมาถึงใช่ไหมคะ มาถึงจุดตรวจ เขาก็จะให้เราชำระค่าเข้านะคะ อ่า เมื่อก่อนน่ะ เขาจะให้จอดรถด้านนอก แล้วก็เดินเข้ามา แต่ตอนเนี้ยสามารถขับเข้ามาถึงด้านในใช่ไหมคะ แล้วก็พอถึงจุดจอดรถ ก็เดินอีก สามร้อย เมตรตามป้ายนะคะ ก็จะเป็นทางแบบนี้นะ ก็จะถึงตัวน้ำตก สามร้อย เมตรไปกลับก็ประมาณก็หกร้อยเมตร ช่วงนี้น่าจะมีน้ำนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกไป แล้วก็จะบอกว่าที่นี่นะคะ เขาก็มีลานกางเต็นท์ด้วยนะคะ ก็เป็นลาน เอ่อ พอดีพอดีไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็มีลานของเอกชนด้วย ซึ่งนักท่องเที่ยวจากที่อื่นน่ะ นิยมเข้ามาแคมปิ้งกันนะคะ จะเป็นโซนรอบๆของเขาเขียวตรงนี้เนี่ยแหละ แล้วก็จะมีพวกคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นแบบฮิตๆ สามารถเอาเท้าจุ่มน้ำได้ ซึ่งหญิงพิชญ์เคยเอาคลิปลงคลิปนึงนะ ก็เป็นร้านลับ Hidden Fall อะไรคาเฟ่ในสวนลับอะไรประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวเราจะเดินกันไปนะคะ อีกสามร้อย น่าจะมาครึ่งทางแล้ว ก็ค่อยๆเดินนะคะ เพราะทางลาดชันเหมือนกันค่ะ โอ้โห อืมค่ะ ก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ เมื่อก่อนมันจะมีจุดหนึ่งที่เป็นจุดต้นไม้ใหญ่อะ
มันเปื่อยยุ่ยไปแล้วล่ะ
หรอ
อืม
โห
แต่น้ำน้อยสักก็น้ำไปเยอะ
เออ เมื่อคืนฝนก็เพิ่งตกไปเองนะ ทำไมไม่มีน้ำล่ะ ระวังรถ โอ๊ย ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นป้ายทางเข้าไปน้ำตกนะคะ จุดที่เห็นก็คือเป็นริมธารเฉยๆนะคะ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็จะมีร้านอาหาร ก็มีอยู่แค่ตรงจุดนี้จุดเดียว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปน้ำตกกันนะคะ ทั้งหมดมีสี่ชั้น ค่ะ ชุดละร้อย
ด้านล่างสักนิดนึงนะครับมีอาหารเครื่องดื่มต่างๆนะครับด้านล่างซ้ายมือนะครับ
เรือจมแล้วเหรอ คุณติดเด็กแล้วจู่ๆเดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์ อ๋อ <laughs> นึกว่าติดเด็ก อ๋อ ตอนนั้นเราไม่เคยขึ้นไปข้างบนไหม
อืม
เราเคยขึ้นไปข้างบนไหม ไม่เคย เราจะขึ้นไปนะ โอ้โห ไม่ไหวบอกไหว
นี่มันทำใหม่อะไรเนี่ย
เมื่อก่อนไม่เคยขึ้นไปขนาดนี้เลย
ก่อนหน้านี้ไม่มีนะทางแบบนี้
แล้วขึ้นยังไงอ่ะ
ก็เดินล้อล้อขึ้นไปเรียบขึ้นไปไง
หรอ
อืม
ตอนคุณพาหนูมาก็แค่ลำธารเองป่ะ
ใช่
แบกของมาทำไมวะเนี่ย ไม่น่าเลย เออ ว้าว ว้าว เรียกว่าน้ำ อะไร นู่นไงน้ำตกลำธารอยู่ตรงนู้นเอง
อืม
ฮะ จะขึ้นไปอีกเหรอ พอ เดินขึ้นเนินมาใช่ไหมคะ ก็ให้รู้สึกว่า จริงๆแล้วว่า <laughs> ถ้าเราไม่ใช่เป็นสาย adventure นะ หรือว่ามีเด็กเล็กมาหรือมีคนแก่เนี่ย แนะนำให้เลาะริมล่างดีกว่านะคะ ที่เป็นลำธารน้ำตกนะคะ เพราะว่าขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นเส้นทางแบบ ขรุขระสูงชัน แล้วก็ เหมาะสำหรับ คนที่ชอบความท้าทายอะค่ะ ซึ่งเอาจริงๆนะ หญิงพิชญ์ขอเพียงแค่ไปเลาะด้านล่างก็พอเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านล่างค่ะ ไปค่ะ โอ้ นึกว่ามาวิ่งเทรลเถอะ <laughs> เอาเอาชั้นที่หนึ่งพอเนาะ
อยากไปถึงตรงนี้เหรอ
คงไม่ได้ไปถึงชั้นสี่
เออ
เปิดใจเปิดจอย
ไปเปิดไฟเลยเหรอ
เราจะบอกว่า มันเป็นน้ำตกที่ใกล้ ถ้าเทียบจาก กรุงเทพมา ก็ชลบุรีเนี่ย คือชลบุรีของบ้านเรานะ เขาจะมีครบเลยนะ ทะเลภูเขาน้ำตก อ่า ก็ แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะเที่ยวแบบไหนนะ ตามอัธยาศัย ก็อันนี้ก็คือ เป็นบรรยากาศของน้ำตกชันตาเถร ที่อยู่ บางพระ ศรีราชาชลบุรีค่ะ เราจะไปนั่งพักตรงไหนดี
เนี่ยหาที่นั่งแถวนี้ก็ได้นะ
อยู่นี่เลย
เออ หาที่จะไปถ่ายถ่ายวิวหน่อย
เออเออเออใช่ <laughs> เอ๊ะ มาเที่ยวหรือมา adventure มาเที่ยวหรือมาทรมาน <laughs> นี่ไง ก็เป็นแอ่ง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 เนาะ ใช่ไหม
อืม อยู่แค่ตรงนี้พอไหมเนี่ยตรงเนี้ย
พอแล้วเอาแค่เลยเนี้ย
เออเออ
แต่แล้วเราก็ได้มุมของเรา เหงื่อเต็มเลย พักผ่อนก่อน เอาแค่ชั้นนี้พอ ขี้เกียจเดินแล้วค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เคยขึ้นไปถึงชั้นสี่ก็ มาทักบอกกันบ้างนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ที่เรานั่งเคลียร์ คนเยอะแล้วคนเยอะแล้ว ก็ที่นี่นะคะ น้ำตกชันตาเถรนะคะ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะ ใครมาแล้วก็อย่าลืมเข้ามาท่องเที่ยวกันค่ะ ที่นี่ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ มีร้านค้าสวัสดิการด้วย มีร้านกางเต็นท์นะคะ มานั่งชิลๆพักผ่อนกันได้นะคะ ก็ อี พี นี้หญิงพิชญ์ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ